ธรรมบรรณาการเรื่องระวังจะเป็นหนี้สงฆ์ไม่รู้ตัว เรื่องของการชำระหนี้สงฆ์นี้พวกเราส่วนใหญ่มักจะมองข้ามบางคนก็ขาดความเข้าใจบางคนก็รู้เท่าไม่ถึงการ แต่ที่หนักที่สุดก็เห็นจะเป็นพวกที่ไม่ใส่ใจไม่สนใจในบาปกรรมทำของสงฆ์เสียหายแล้วไม่คิดที่จะซ่อมแซมหรือชดใช้แก่ทางวัด บางครั้งที่วัดมีงานพวกเราก็จะไปช่วยกัน หลังจากเสร็จงานแล้วก็ต้องเก็บกวาดจัดสถานที่เรียบร้อยซึ่งก็อาจจะมีการเผลอทำของของทางวัดเสียหายเช่นจานชามแก้วน้ำเป็นต้น แต่ส่วนใหญ่เมื่อทำแตกแล้วก็มักจะคิดกันไปว่าไม่เป็นไรไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เจตนา แต่ก็หารู้ไม่ว่าที่คิดว่าไม่เป็นไรนั้นโทษอาจจะร้ายแรงถึงขั้นอเวจี โบราณท่านบอกว่าของสงฆ์ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ต้นไม้ใบหญ้าที่อยู่ในเขตวัดถ้าเราไปดึงเล่นก็ชื่อว่าทำลายของสงฆ์ เว้นแต่เราดึงถอนเพราะต้องการทำความสะอาดสถานที่หญ้าขึ้นรกอาจจะมีงูหรือมีสัตว์มีพิษมาซุกซ่อน เราก็ได้หญ้าถอนหญ้าเพื่อที่จะให้พื้นที่ดูสะอาดเรียบร้อยและไม่เป็นอันตรายแก่ผู้ที่เข้ามาในเขตวัด ถ้าอย่างนี้ก็ไม่มีโทษอะไร หรือแม้แต่กระเบื้องแตกแผ่นเดียวที่ไม่ได้ใช้ถ้าอยู่ในเขตวัดเรานำมาเป็นสมบัติของตัวก็ชื่อว่าขโมยของสงฆ์เช่นกัน ของทุกอย่างที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสมบัติของสงฆ์แล้วจะเป็นสิ่งของหรือวัตถุเครื่องใช้อะไรก็ตามจะมีราคามากหรือน้อยก็ตาม ผู้ที่นำไปใช้โดยพละการหรือทำสิ่งของเหล่านั้นเสียหายจะต้องนำสิ่งของเหล่านั้นมาทดแทนให้เหมือนเดิม ไม่นั้นอาจจะทำให้เราเป็นบาปเป็นกรรมเปล่าๆหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านได้เคยพูดเกี่ยวกับเรื่องการชำระหนี้สงฆ์ไว้ดังนี้ ในสมัยนี้จะหาบุคคลที่เล่าเกี่ยวกับการชำระหนี้สงฆ์นี่ยากเต็มทีพระขนาดไหนก็ตามไม่ค่อยจะมีใครพูดกันเทศก็ไม่เคยฟังได้ฟังอยู่สำนักเดียวคือสำนักของหลวงพ่อปานเท่านั้น หลวงพ่อปานท่านพูดถึงการชำระหนี้สงฆ์ทุกปีพอขึ้นปีใหม่หรือเข้าพรรษาใหม่ๆท่านก็ประกาศขอซื้อของสงฆ์คำว่าซื้อของสงฆ์นี่ท่านซื้อไม้ไผ่ซื้อผลไม้ซื้อดอกไม้ที่มีในวัดทั้งหมดปีละหนึ่งร้อยบาท ในสมัยนั้นค่าของเงินสูงมากท่านขอซื้อไว้ทั้งหมดในเมื่อพระสงฆ์สาธุท่านจะมอบเงินจำนวนนั้นเป็นสมบัติของสงฆ์เป็นสิทธิ์ของสงฆ์ที่จะพึงใช้ จะใช้ได้ก็ต้องเอาเงินจำนวนนั้นไปใช้ในการก่อสร้างหรือบำรุงสงฆ์ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาท่านก็ชวนพระชำระหนี้สงฆ์ตัวท่านเองก็ชำระหนี้สงฆ์เหมือนกัน คราวนี้มาว่ากันถึงการซื้อของสงฆ์หรือชำระหนี้สงฆ์ก่อน ท่านทั้งหลายอาจจะสงสัยว่าของต่างๆที่เป็นสิ่งก่อสร้างก็ดีวัสดุเครื่องใช้ต่างๆก็ดี หรือเป็นต้นไม้ใบหญ้าก็ดีของที่อยู่ในวัดทั้งหมดถ้าหากเรารื้อหรือนำเอาไปใช้แล้วเกิดชำรุดเสียหายทำไมเราจะต้องสร้างแทนของเดิมทั้งนี้เพราะทรัพย์สินต่างๆที่เขาสร้างไว้ในวัดเขาไม่ได้สร้างให้พระรูปใดรูปหนึ่งเขาสร้างถวายบูชาพระพุทธเจ้าคำว่าของสงฆ์นี่นะต้องหมายถึงพระพุทธเจ้าเป็นประธาน เป็นของส่วนกลางไม่มีใครหรอกที่จะถือสิทธิ์ว่าเป็นของฉัน จะมาชี้ว่าสมบัตินี่เป็นของฉันเป็นของส่วนตัวถ้าทำอย่างนั้นจะต้องลงนรกหมดเรื่องนรกนี่เขาไม่เว้นใครหรอก หลวงพ่อปานซื้อของสงฆ์เพราะของเหล่านี้มันอยู่ในวัดท่านเป็นประมุขของวัดความจริงถ้าเราจะคิดกันอย่างเราเราก็คิดว่าท่านควรจะมีสิทธิ์ท่านจะให้ใครก็ได้ท่านจะกินจะใช้อย่างไรก็ได้แต่ถ้าว่าตามพระวินัยแล้วไม่มีสิทธิ์ ของในวัดถ้าพระรูปไหนปลูกไว้ถ้าเขาสึกแล้วก็ตามเขาตายแล้วก็ตามของเหล่านั้นเป็นของสงฆ์ ถ้าว่าเขาตายรู้สึกไปแล้วพระรูปใดรูปหนึ่งจะถือเป็นทายาทกินเองก็ดีใช้เองก็ดีทำอย่างนั้นไม่ได้เพราะเป็นของสงฆ์เสียแล้วเวลาจะกินจะใช้จึงต้องประชุมสงฆ์สงฆ์ทั้งหมดต้องประชุมอนุมัติว่าเราจะกินจะใช้ของประเภทนี้ด้วยวิธีการอย่างไร ถ้าหากว่าพระรูปใดรูปหนึ่งก็ตามเด็กก็ตามฆราวาสก็ตามกรรมการวัดก็เถอะไปถือสิทธิ์ว่าฉันเป็นเจ้าหน้าที่ในวัด จะกินลูกไม้ลูกไหนก็ได้จะเด็ดดอกไม้ดอกไหนก็ได้จะโค่นต้นไม้ต้นไหนก็ได้ไม้ลำไหนก็ได้หน่อไม้หน่อไหนก็ได้เอามากินมาใช้ส่วนตัว โดยที่สงฆ์ไม่ได้ลงอนุมัติอย่างนี้มีโทษไปอเวจีมหานรกแน่ วิธีการที่หลวงพ่อปานท่านซื้อของสงฆ์ท่านซื้อแบบไหนท่านบอกว่าต้นไม้ก็ดีต้นเล็กๆไม่ใช่โคนต้นใหญ่นะ ไม้ลำหรือไม้หน่อบางส่วนไม่ใช่ทั้งหมดเป็นเพียงส่วนเล็กน้อย หรือว่าลูกไม้ก็ตามดอกไม้ก็ตามถ้าใครจะเด็ดเอาไปดมเอาไปบูชา ท่านบอกว่าส่วนน้อยประเภทนี้ฉันขอซื้อของสงฆ์ด้วยเงินจำนวนหนึ่งร้อยบาท เพื่อป้องกันโทษของบุคคลผู้รู้เท่าไม่ถึงการพระสงฆ์กสาธุเป็นอันว่าเด็กก็ดีผู้ใหญ่ก็ดีที่ได้กินมะม่วงบ้างฝรั่งบ้างผลไม้ที่อยู่ในวัดมีเยอะใครอยากกินอะไรก็มาเอาไปกินได้ตามใจชอบ เพราะหลวงพ่อปานท่านซื้อแล้วพอท่านซื้อท่านก็ใช้สิทธิอนุญาตอย่างนี้ก็เอาไปกินเอาไปใช้ได้ เรื่องชำระหนี้สงฆ์พอถึงเข้าพรรษาคนทำบุญมากท่านก็ประกาศแก่คนทุกคนว่าใครจะชำระหนี้สงฆ์บ้าง ของสงฆ์ตกอยู่ที่ไหนเรียกว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้อย่างวัดร้างที่ปรากฏว่าเป็นที่ดินเปล่าไม่มีฐานะแสดงว่าเป็นวัดก็ดีหรือบางแห่งแสดงฐานะว่าเป็นวัดแต่อยู่ในป่าในดงก็ตาม หรือที่มีพระก็ตามเราจะนำสิ่งของอะไรมาก็ตามในเขตนั้นจะเป็นต้นหญ้าสักต้นไม้หักสักอันก็ตามเขาถือว่าของเหล่านั้นเป็นของสงฆ์หรือว่าถ้าใครยึดแผ่นดินของสงฆ์ไว้เป็นสมบัติส่วนตัวละก็สวยขนาดหนัก แบบนี้มีผู้เรืองอำนาจรุกรานของสงฆ์เคยตกนรกขุมที่เจ็ดมาแล้ว ท่านก็บอกว่าคนเราทั้งหมดนี่นะจะรู้ได้อย่างไรไม้ลอยน้ำมาหน้าบ้านเราเห็นว่าไม่มีเจ้าของเอาเข้ามาทำฟืนแต่ถ้าไม้นั้นมาจากวัดก็ถือว่าเป็นไม้ของวัดเป็นของสงฆ์ไปเอาเข้ามาก็บาป ต้นไม้ต้นหญ้าต้นฟางที่มันอยู่กลางทุ่ง สถานที่อย่างนั้นอาจจะเคยเป็นวัดมาก่อนก็ได้เขาเคยถวายเป็นของสงฆ์แต่ว่าสภาพวัดมันสูญไปของที่อยู่ในวัดนั้นหมดไปแม้แต่แผ่นดินก็ยังเป็นของสงฆ์ เราไปเอาต้นหญ้ามาต้นเดียวมันก็เป็นบาปแล้วโทษของสงฆ์นี่หนักมากแล้วท่านก็ชวนชาวบ้านชำระหนี้สงฆ์ว่าใครจะชำระหนี้สงฆ์บ้างด้วยเงินจำนวนเท่าไหร่ก็ตามเอามารวมกันและประกาศต่อหน้าสงฆ์ขอชำระหนี้สงฆ์ว่า ถ้าบังเอิญข้าพเจ้าได้เอาของสงฆ์จากวัดไหนก็ตามวัดที่มีพระสงฆ์ก็ดีวัดร้างที่ไม่มีพระสงฆ์อยู่ก็ดี หรือสถานที่เป็นธรณีสงฆ์โดยไม่ปรากฏเป็นวัดก็ดี บังเอิญจะนำมาก็ขอชำระหนี้สงฆ์ด้วยเงินจำนวนเท่านี้ถ้าพระสงฆ์ทั้งหลายเห็นสมควรก็ขอให้สาธุขึ้นพร้อมกัน ถ้าพระสงฆ์ทั้งหลายไม่เห็นสมควรก็ขอให้นิ่งอยู่ถ้าพระสงฆ์ทั้งหลายสาธุพร้อมกันก็เป็นอันว่าใช้ได้ ชำระกันแบบนี้ทุกปีท่านบอกว่าค่อยๆทำไปเรื่องนี้เป็นเรื่องหนักเพราะว่าเป็นของสงฆ์นะลำบากมาก ทุกท่านคงจะเห็นแล้วว่าโทษของการละเมิดทำลายของสงฆ์นั้นหนักมากเป็นเรื่องที่พวกเราเหล่าพุทธบริษัททั้งหลายควรจะระวังให้มาก หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านละเอียดมากในเรื่องนี้ของทุกชิ้นที่บรรดาญาติโยมถวายเข้ามาในวัดท่านจะดูแลรักษาเป็นอย่างดีแล้วใช้อย่างระมัดระวังก็อย่างที่ท่านกล่าวของทุกอย่างที่ถวายเข้ามาในวัดคือว่าถวายบูชาพระพุทธเจ้าพวกเราพุทธศาสนิกชนก็ถือว่าเป็นลูกของท่านปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระองค์ท่านด้วยความเคารพ ฉะนั้นของของพ่อพวกเราที่เป็นลูกก็ควรจะช่วยกันดูแลรักษา หลวงพ่อท่านบอกว่าการชำระหนี้สงฆ์ไม่ว่าชาติไหนก็ตามมีหรือไม่มีชำระไปก่อนดีกว่าถ้าบังเอิญไม่เป็นหนี้สงฆ์ เงินประเภทนั้นก็เป็นสังฆทานกับวิหารทานได้อานิสงส์ใหญ่มาก และท่านยังแนะนำเกี่ยวกับการชำระหนี้สงฆ์ไว้ว่าคนที่เคยเอาของสงฆ์ไปหรือเคยบุกรุกในที่ของสงฆ์ก็ตาม ให้ชำระหนี้สงฆ์เสีย ท่านบอกว่าให้ตั้งใจชำระหนี้สงฆ์กันเดือนละหนึ่งบาทจะไปให้วัดไหนก็ได้จะเก็บไว้ก่อนก็ได้เดือนหนึ่งใส่กระป๋องไว้หนึ่งบาทตั้งใจชำระหนี้สงฆ์หลายๆเดือนจนครบหนึ่งปีเข้าไปถวายวัดใดวัดหนึ่งก็ได้แล้วบอกว่า เงินจำนวนนี้ผมขอชำระหนี้สงฆ์ อีกวิธีหนึ่งก็คือการสร้างพระชำระหนี้สงฆ์คือสร้างพระพุทธรูปขนาดหน้าตักสี่ศอกพระพุทธรูปนี้ไม่สามารถตีราคาได้ใช้ชำระหนี้สงฆ์ที่แล้วแล้วมาทั้งหมดตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันเพราะพระพุทธรูปหน้าตักสี่ศอกนี้ถือว่าเป็นขนาดของพระประธานมาตรฐาน ทีนี้บางคนอาจสงสัยว่าการสร้างพระพุทธรูปขนาดหน้าตักสี่ศอกนี้ต้องใช้ค่าใช้จ่ายมาก ถ้าจะรวมกันสร้างหลายๆคนจะได้หรือไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านได้อธิบายไว้ว่า ถ้าสร้างแต่พระไม่ปิดทองจะใช้ชำระคนเดียวคือต้องสร้างคนเดียว ถ้าจะร่วมกันสร้างก็ต้องปิดทองด้วยจึงจะใช้ชำระหนี้สงฆ์ได้หลายคนได้ทั้งคณะที่ร่วมกันสร้าง เมื่อทุกท่านทราบเช่นนี้แล้วก็ควรจะทำการชำระหนี้สงฆ์กันเสียถ้าทุนไม่พอก็ไม่จำเป็นต้องสร้างพระก็ได้ ใช้วิธีแรกก็คือชำระทุกเดือนเดือนละบาทก็ได้สองบาทก็ได้สามบาทก็ได้ พอครบปีก็นำไปถวายวัดใดวัดหนึ่งเขียนหน้าซองว่าชำระหนี้สงฆ์และไม่ต้องกังวลว่าถ้าในอดีตชาติเราเคยเอาของสงฆ์มาไม่รู้ว่ามีราคามากน้อยแค่ไหนชำระเดือนละบาทราคามันจะไม่เท่ากับของที่นำมามันจะพ้นโทษได้หรือ ข้อนี้เราไม่ต้องไปกังวลถึงที่สำคัญขอให้เราตั้งใจก็ค่อยทำไปทุกเดือน และนับจากนี้เมื่อได้ทราบถึงโทษของการล่วงละเมิดของสงฆ์แล้วก็ขอให้พวกเราเหล่าพุทธบริษัททุกคนระมัดระวังให้มากขึ้น เพราะกฎของกรรมนั้นยุติธรรมต่อผู้กระทำเสมอ